สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมเบลอีกแล้วนะเผชิญหน้ากันนะครับแปลคุณภาพของสมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับแล้ววันนี้ผมอยู่กับ Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเอ็ด ตัวนี้นี่เองนะครับนี่คือสมาร์ทโฟนสเปคเทพสำหรับเกมเมอร์จากค่าย Samsung นะครับเปิดราคามาจับต้องได้ง่ายพอสมควรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทไทยเท่านั้นเองนะครับ เอาเป็นว่าสมาร์ทโฟนสเปคเทพสำหรับเกมเมอร์มันไม่ใช่แค่เกมเมอร์ครับคุณเป็นคนชอบถ่ายรูปซื้อตัวนี้ไปใช้ก็ได้แล้วผมบอกได้เลยว่ามีหลายเรื่องที่ดีมากๆนะครับอ่ะเล่าสเปคกล้องให้ฟังก่อนดีกว่านะครับก่อนที่จะโม้ไปมากกว่านี้เริ่มจากกล้องหลักนะครับตัวนี้ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด กล้องตัวที่สองนะครับเป็นกล้อง Ultra Wide นะครับขนาด สิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง และกล้องตัวที่สามเป็นกล้อง Depth Sensor ขนาด ห้า ล้านพิกเซลนะครับ เอฟ สองจุดสอง เช่นเดียวกันนะครับและกล้องตัวที่สี่นะครับที่เพิ่มขึ้นมานี่คือกล้อง macro นะครับขนาด ห้า ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ นะครับมีให้กัน สี่ กล้องหลังแบบเฉียบๆแบบนี้นะครับและหันมาดูงานกล้องหน้านะครับในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยแน่นอนครับตัวนี้ Infinity O Display นะครับความละเอียดในกล้องหน้าตัวนี้ สามสิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง ดูค่า F แล้วเฮ้ยพี่ เอฟ สองจุดสอง นี้ถ่ายที่แสงน้อยดีหรือเปล่าเอางี้เรื่องของตัวเลขนะครับเน้นย้ำว่าอย่าไปเชื่อเยอะนะครับเราไปดูไฟล์ภาพที่ผมถ่ายออกมาได้กันดีกว่าว่าภาพที่ได้ออกมาเป็นอย่างไรเริ่มจากในโหมด auto นะครับผมพูดได้เลยว่าเรื่องของสีนะครับทำออกมาได้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงนะครับไม่ได้ดูสดเกินไปนะครับถึงแม้ว่าบางภาพเนี่ยดูแล้ว Dynamic Range ของภาพอาจจะยังไม่ได้ดีมากนะครับในส่วนที่สองแสงต่างๆเฮ้ยยังอาจจะไม่โอเคที่สุดแต่อย่าลืมนะครับว่ามันมีโหมด เอช ดี อาร์ หรือว่าโหมด High Dynamic Range มาให้นะครับก็สามารถที่จะเก็บ detail ต่างๆมาได้ครบถ้วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนที่มืดก็สว่างขึ้นมานะครับส่วนที่สว่างอยู่แล้วที่เป็น highlight over ไปแล้วเนี่ยก็สามารถดึงกลับมาได้ครบถ้วนเลยนะครับแล้ว เอช ดี อาร์ ของ Samsung นะครับบอกเลยว่าเป็นธรรมชาติที่สุดแบรนด์หนึ่งเลยนะครับทำได้ดีมากๆอันนี้ผมชื่นชมในส่วนของกล้อง auto เนี่ยผมมองว่า Scene Optimizer นะครับหรือว่าตัว เอ ไอ เนี่ยตัวนี้ก็เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ฉลาดขึ้นด้วยเนาะในการแยกซีนต่างๆการถ่ายอาหารเนี่ยอย่างเงี้ยทำได้ดีเลยนะครับช่วยเร่งสีสันขึ้นมาให้ดูน่ากินมากยิ่งขึ้นนิดนึงซึ่งจริงๆแล้วในกล้องหลักก็ทำได้ดีอยู่แล้วในส่วนของกล้องความละเอียดสูง หกสิบสี่ ล้านนะครับก็สามารถถ่ายได้นะแต่คุณผู้ชมบางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยพี่แล้วมันตั้งค่าตรงไหน หกสิบสี่ ล้านมันอยู่ตรงนี้ครับให้คุณผู้ชมเข้ามาที่กล้องนะครับและสังเกตที่คำว่า สามต่อสี่ สี่ต่อสามนะครับถ้าเป็นแนวนอนมันจะเขียนว่า สี่ต่อสาม ให้คุณกดเข้าไปนะครับแบบนี้และเลือกคำว่า สามต่อสี่ เอช นะครับนี่กดเข้าไปเลยครับ สามต่อสี่ เอช นี่เรียบร้อยนะครับมันจะเป็นแบบนี้นี่คือการใช้กล้องความละเอียดสูงนะครับซึ่งภาพที่ได้ออกมามันก็คมขึ้นจริงๆนะครับ detail ซูมเข้าไปเห็นอะไรได้เยอะขึ้นนะครับแต่ถ้าจะเอาแบบชัดแบบจัดๆเห็นตัวหนังสือ คมๆแบบที่ไกลๆ ผมว่าก็ยังนะครับ แต่ว่าในส่วนของ detail ต่างๆ สมมุติว่าถ้าคุณถ่าย portrait หรือว่าถ้าคุณถ่ายพวกตัวหนังสือป้ายร้านต่างๆ ในระยะที่พอจะเห็นได้ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลตัวนี้ช่วยได้ดีเลยนะครับ สามารถเก็บรายละเอียดต่างๆ มาได้ครบถ้วนเลย สามารถ crop ได้นำมาใช้งานต่อได้เลยนะครับ ถ่ายเอกสารต่างๆ เอาไป crop เอาไปอะไรอย่างนี้ใช้งานได้เลยนะครับ และในส่วนของการถ่ายคนนะครับ หรือว่าโหมด Live Focus ด้วยกล้อง Depth Sensor ห้า ล้านพิกเซล บอกก็เลยว่าโอเคนะ เพราะว่าซอฟต์แวร์ในการตัดขอบต่างๆ Samsung เก่งมากนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็เนียนตา การละลายฉากหลังเนี่ยดูแล้วอาจจะยังเป็นซอฟต์แวร์อยู่นะครับ เพราะว่ามันทำด้วยซอฟต์แวร์ มันก็ต้องเป็นซอฟต์แวร์อยู่แล้วนะครับ มันก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ เราสามารถที่จะมาปรับตั้งค่าทีหลังได้นะครับ หรือว่าจะปรับก่อนตอนถ่ายก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ มาแก้ไขได้เลย การแก้ไขฉากหลังเนี่ยก็มีเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการระเบิดซูมนะครับ การ spin ฉากหลัง หรือว่าการใช้โหมด Color Point นะครับ ให้ฉากหลังเป็นสีขาวดำไปให้ตัวคนเด่นขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ในส่วนของโหมด Live Focus ตรงนี้ผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักดีนะครับว่า Samsung เนี่ยเก่งมากแค่ไหน ในส่วนของกล้อง Ultra Wide นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ใช้งานได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เรื่องของสีสันการจัดการแสงต่างๆ โอเคนะผมว่าพอๆกับกล้อง auto เลยนะครับ อาจจะต่างกันอยู่นิดหน่อยเท่านั้นเอง ในส่วนของ Quality เอยแล้วก็ในส่วนของ Dynamic Range ภาพเอยนะครับอาจจะต่างกันอยู่นิดหน่อย แต่โดยภาพรวมแล้ว Ultra Wide ของ Samsung เนี่ยเรื่องของมุมมองภาพที่กว้างนะครับเรื่องของสีสันที่ได้เรื่องของการแก้ไข distortion ต่างๆ อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคมากๆเลย โหมดต่อมานะครับเรามาดูโหมดกลางคืนกันบ้างดีกว่านะครับในกล้องหลังตัวนี้โหดจัดๆนะฮะ Samsung เนี่ยทำโหมดกลางคืนอาจจะช้ากว่าแบรนด์อื่นๆนะครับแต่ว่าช้าแล้วชัวร์ไงครับคือโหมดกลางคืนที่ได้จาก Samsung นะครับเรื่องหนึ่งที่ผมชื่นชมคือมันถ่ายค่อนข้างง่ายนะครับคือการประมวลผลเนี่ยไม่ได้ช้ามากนะครับอยู่ไม่เกิน สี่ วินาทีเท่านั้นเองนะครับในสภาวะแสงที่อาจจะดูแล้วยากเย็นแสนเข็ญก็ไม่เกินนั้นนะฮะแล้วก็ประมวลผลภาพออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับแต่ว่าโหมดกลางคืนของ Samsung เนี่ยจะไม่ใช่แบบว่าเร่งที่มืดจัดๆให้สว่างขึ้นมา มันจะเป็นการทำให้ที่ที่มีไฮไลท์วุ่นวายในสภาวะแสงน้อยๆเนี่ยเก็บกลับมาได้ดีมากยิ่งขึ้น detail ต่างๆ จัดการดีขึ้นนะครับ noise เคลียร์ให้ดีขึ้นนะถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับโหมดกลางคืนของ Samsung และที่สำคัญสามารถใช้ในกล้อง Ultra Wide ได้ด้วยนะครับทีนี้แหละถ่ายวิวกลางคืนเป็นแบบ Cityscape นะครับโอ้โหเก็บได้หมดนะครับแล้วไฮไลท์ต่างๆ ดึงกลับมาได้ดี noise จัดการได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมว่ายิ่ง Samsung พัฒนาโหมดกลางคืนเนี่ยนี่ขนาดว่า Samsung เพิ่งมาทำได้ไม่นานนะยังโหดขนาดนี้นะฮะเดี๋ยวรอไปสักพักหนึ่งได้อัปเดตนะผมว่าเก่งกว่านี้แน่นอน มาดูในส่วนของกล้อง macro กันบ้างดีกว่านะครับกล้อง macro ของ a เจ็ดสิบเอ็ด ตัวนี้เนี่ยทำได้ดีนะครับได้ดีในที่นี้คือเรื่องของสีสันนะครับที่มันก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับกล้องหลักโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับกล้อง macro ที่ผมใช้มาที่ผมเจอมาเนี่ยหลายๆแบรนด์นะครับทำสีกล้อง macro เนี่ยโอ้โหคนละเฉดกับกล้อง auto เลยนะครับแต่กล้อง macro ของ Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเอ็ด ตัวนี้ทำออกมาได้ดีนะครับใกล้เคียงกับกล้องหลักด้วยแล้วระยะเนี่ยก็ถือว่าใกล้นะครับสามเซนติเมตรอาจจะไม่ใช่ตัวเลขที่น้อยที่สุดในตลาดหรอกแต่จากการใช้งานจริงแล้วมันใกล้มากจนเราสัมผัสไม่ได้ว่าเฮ้ยมันต่างกันยังไงกับ สองจุดห้า วะ เอาเป็นว่ากล้อง macro ผมอาจจะใช้ไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบถ่าย macro อยู่แล้ว แต่ตัวนี้ความละเอียดค่อนข้างดีนะครับ ห้า ล้านพิกเซล เอาไปลง Facebook สบายๆนะ เพราะ Facebook มันใช้นิดเดียวเองอะแล้วความละเอียดตั้ง ห้า ล้าน โอ้โห เหลือกินเหลือใช้นะครับ เอาเป็นว่าสำหรับกล้อง macro ที่สีสันโอเคแบบนี้นะครับ หายากหายากนะครับ หันมาดูในส่วนของกล้องหน้ากันบ้างดีกว่านะครับ กล้องหน้าของ Samsung เนี่ย เรื่องหนึ่งที่ผมชื่นชมนะครับ คือเรื่องของ skin tone นะครับ ผมชมมาโดยตลอด Samsung ทำ skin tone ออกมาได้ดี ผมเนี่ยผิวไม่ได้ดีมาก แต่ถ่ายออกมาแล้วดูดี ผมลองให้น้องผมถ่ายดูเนี่ย จากที่น้องผมดูดีอยู่แล้วเนี่ยก็โอเคขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่า skin tone มันค่อนข้างดีไง ในส่วนของ detail นะครับ ตัวกล้องหน้าเนี่ยก็มีโหมดความละเอียดสูงเช่นเดียวกันนะครับ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้ความละเอียดสูงนะ มันก็จะเป็นค่า default ความละเอียดเนี่ยก็จะหาร สี่ ลงมา แต่ถ้าคุณอยากจะใช้ความละเอียดสูงจริงๆคุณก็ไปปรับตามที่ผมเคยบอกไป โดยภาพรวมแล้วในกล้องหน้าเนี่ยโอเคมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด เอช ดี อาร์ หรือว่าจะเป็นโหมด Live Focus เนี่ยในกล้องหน้าทำได้ดีหมดเลย จัดการ Dynamic Range ในส่วนของโหมด เอช ดี อาร์ เก็บมาได้หมดเลยนะครับ ผมชื่นชมนะ เอช ดี อาร์ ของ Samsung มันเก่งมากนะครับ มันทำออกมาได้เนียนตา ดูแล้วไม่ได้เป็นซูเปอร์ไซย่าตามขอบตัวต่างๆ ไม่ได้เรืองแสงนะครับ ถ่ายออกมาแล้วดูเป็นธรรมชาติ และในกล้องหน้าเนี่ยก็ยังมีในส่วนของการขยายมุมมองนะครับ ถ้าเกิดว่าถ่ายคนเดียวเนี่ยมันก็จะโฟกัสที่หน้าเรานะ มุมมองภาพก็จะแคบลงนิดนึง แต่พอมีคนเข้ามาในเฟรม สอง คนปุ๊บ มันขยายมุมมองภาพให้กว้างขึ้นอัตโนมัติเลยนะครับ หรือว่าคุณเนี่ยอยากจะได้มุมมองภาพกว้างๆ คุณก็กดเอาก็ได้ อันนี้ก็คือความสามารถในกล้องหน้าที่ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ แต่ที่ชื่นชมจริงๆ ก็คือเรื่องของ skin tone นั่นเอง และอีกโหมดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับในกล้องหน้าก็คือโหมดกลางคืนนั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถที่จะช่วยเก็บไฮไลท์ต่างๆนะครับ เวลาที่คุณเนี่ยอยากจะเซลฟี่ สมมุติว่าคุณเนี่ยไปตามเมืองต่างๆนะครับเมืองท่องเที่ยวเวลากลางคืนอะไรแบบนี้ เวลาเซลฟี่ไปปั๊บโอ้โห burn out ไปหมดนะฮะ คุณสามารถใช้โหมดกลางคืนช่วยได้นะครับในการถ่ายเซลฟี่คู่กับเมืองต่างๆ ไฟไฮไลท์ต่างๆ อันนี้ช่วยได้นะครับผมว่าเป็นฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมาแล้วใช้งานได้จริงนะครับหลายๆ